สวัสดีครับเพื่อนๆที่รักในการสะสมพระตระกูลพระสมเด็จนะครับ วันนี้ก็มีพระสมเด็จอีกพิมพ์หนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นของคุณไมโลนะครับ นำมาให้เพื่อนๆได้ศึกษาเป็นแนวทางในการสะสมพระตระกูลพระสมเด็จนะครับ วันนี้ก็เป็นพระสมเด็จที่ลงรักปิดทองล่องชาดนะครับ การปิดทองล่องชาดนะครับ นิยม เป็นช่างศิลปะในสมัยอยุธยาตอนปลายนะครับ จบจนมาถึง ปลายรัชกาลที่สามที่สี่แต่ในยุคต้นๆนะครับ พระสมเด็จก็ยังไม่นิยมลงรักปิดทองล่องชาดนะครับ ซึ่งมา ลงรักปิดทองล่องชาดในยุคกลางนะครับ ซึ่งในสมัยนั้นนะครับ การปิดทองล่องชาดเพื่อรักษาเนื้อพระนะครับ ให้พระ อยู่ยงแล้วก็คงทนนะครับ เก็บไว้ได้นานและไม่ยุ่ยง่ายนะครับ สามารถรักษาเนื้อพระเอาไว้นะครับ อันนี้ก็อยากจะให้เพื่อนๆได้พิจารณาองค์พระที่ ลงรักปิดทองล่องชาดนะครับ ชาตินะครับก็คือผงไม้ชนิดหนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นผงแล้วมาผสมกับน้ำ นะครับ ซึ่งจะมีสีแดง แล้วก็สามารถเคลือบผิวพระนะครับ ให้อยู่ยงนะครับ สามารถรักษาเนื้อพระนะครับ ให้ คงทนนะครับ ไม่ยุ่ยง่ายนะครับ อันนี้ก็อยากจะให้เพื่อนๆได้พิจารณา ดูด้วยนะครับ แต่ว่า พระสมเด็จที่ลงรักล่องชาดนะครับ อันนี้ ก็ต้องพิจารณาเป็นพิเศษนะครับ เพราะว่าจะเคลือบที่ผิวหน้าพระเราไม่สามารถเห็นพระเนื้อในขององค์พระได้ เพราะฉะนั้นก็ต้องส่อง กล้องเอาแล้วก็มีประสบการณ์ในการ ดูเนื้อพระนะครับว่าพระถึงยุคหรือไม่นะครับ เพราะว่าสมัยนี้พระเลียนแบบ ก็มีการลงรักปิดทองล่องชาดเหมือนกัน แต่เราก็สามารถดูได้นะครับว่านั้นเป็นชาติเก่าหรือชาติใหม่นะครับ ถ้าเราศึกษาให้ดีๆนะครับ หรือสังเกตพระที่ปิดทองล่องชาดนะครับ สิ่งแรกก็คือ เมื่อชาติหรือ อทองรักลอกออกมานะครับ เราก็จะไม่เห็นผิวพระที่แตกหรือถ้าแตกนะครับ ก็จะเกิดจาก ผิวพระที่ตากตอนเที่ยงนะครับ คือแตกลายงาหรือแตกลายไข่นกประหลอดนะครับ แล้วก็มีลายสังคโลกนะครับ อันนี้ก็จะเป็นพระที่สังเกตได้ง่าย ส่วนพระที่ ทำมาถึงช่วงเย็นนะครับ ออกมาตากส่วนมากก็จะไม่แตกลายงา หรือเกิดลายสิ่งต่างๆขึ้นนะครับ อย่างเช่นพระองค์นี้นะครับ ถ้าสังเกตให้ดี นะครับ ก็จะเป็นพระที่ ลัก น้ำเกลี้ยงนะครับที่อยู่ภายในองค์พระแล้วก็มีชาติลงนะครับ ส่วนลึกลงไปก็จะเป็นผิวพระซึ่งผิวพระก็จะคือ เป็นออกขาวเหลืองนะครับเหลืองนวลอันนี้ก็อยากจะให้เพื่อนพิจารณาดู ตามซอกหรือว่า มุมที่พระเกิดการ หลุดลอกออกนะครับส่วนด้านหลังนะครับ ก็จะเป็นเอกลักษณ์ของพระสมเด็จวัดระฆังนะครับถ้าสังเกตให้ดีก็จะมีรอยหนอนด้นและรอยปูไต่ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของพระสมเด็จนะครับ ถ้าสังเกตก็จะมีคราบลักบางๆอยู่หลังองค์พระนะครับส่วนพระองค์นี้ก็เป็นหลังเรียบ เรื่องของพระสมเด็จ ปิดทองล่องชาตินะครับของคุณไมโล ก็ขอจบแต่เพียงที่นี้พอสังเขปนะครับ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วย การศึกษาพระสมเด็จนะครับซึ่งไม่มีหลักฐานที่แน่นอน แล้วก็ส่วนมากก็เล่าเล่าตามกันมานะครับอันนี้ก็อยากจะให้เพื่อนๆได้พิจารณาส่วนมากก็จะสะสมตามความชอบนะครับก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและให้กำลังใจบุญรักษาพระคุ้มครองสวัสดีครับ